สวัสดีครับอยู่กับช่องเพชรมงคล Channel ครับวันนี้พามาดู อาการเสียของวีโก้นะครับ ไฟถอยไม่ติด กล้องหลัง นะครับเขาเกียร์ถอยหลังนะครับ กล้องหลังไม่ขึ้นครับ อ่ะ นี่เขาเกียร์ถอยหลังไว้แต่ผมพาไปดูข้างนอกไม่ได้สตาร์ทนะครับ อ่านะครับ กล้องหลังไม่ขึ้น อ่ามาดูวิธีแก้ไขกันครับ นี่ครับเซ็นเซอร์ของไฟถอยหลัง ถอดตัวนี้ออกครับ หมุนออกก่อนเลยครับ นี่ครับ เอาไปทำความสะอาดก่อนครับ ล้างด้วยน้ำมันรอนสันนะครับซื้อมา แบ่งใส่ขวด ครับเป็นน้ำมันน้ำมันน่าจะน้ำมันเกียร์ครับออกมา เพราะว่าเซ็นเซอร์ตัวนี้อยู่กับเกียร์ ทำความสะอาดให้ดีครับ ลองไปประกอบกับคืนที่เดิมครับ ถ้าไม่เสียก็ไม่ต้องเปลี่ยนนะครับถ้าเสียก็ค่อยไปซื้อใส่ใหม่ ประกอบกับคืนที่เดิมครับ ขันแค่พอตึงๆมือนะครับ เสียบปลั๊กที่เดิม อ่ะเดี๋ยวลองไปดูครับ นี่ครับ หลังทำความสะอาด สวิตช์ ไฟถอยครับ อ่ะลองดูกันครับจะหายไหม เปิดแล้วนะครับ เข้าเกียร์เข้าเกียร์ถอยหลังครับ อ่ากล้องหลังมาปกติแล้วครับ เป็นหายเป็นปกติแล้ว ลองใหม่ทีครับ อ่า อันนี้ไปดูไฟ ไฟถอยหลังครับ อ่า ใช้ได้แล้วนะครับ ไฟติดแล้ว ลองทำกันดูครับ ไม่ต้องง้อช่าง อะไรพอทำเองได้ก็ทำครับ ยุคนี้ต้องประหยัด อ่า เรียบร้อยครับผม ครับเป็นทริคเล็กๆน้อยๆนะครับ กับการที่ซ่อมเองไม่ต้องง้อช่าง ทำง่ายๆครับไม่ยาก โอเคครับผม ขอบคุณที่รับชมครับสวัสดีครับ